สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ บางคนถามว่าผมใช้ยาทุเรียนอะไรบ้าง ซื้อจากไหนนี่ครับ ซื้อจากทางแอปทั่วไปนี่แหละครับ นี่ผมสั่งมาทีละเท่านี้ มาแกะกล่องดูกันว่ามียาอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ มาอันที่หนึ่งกัน 248 บาทเป็นยาอะไรมาดูกันครับ นี่ผมแกะไว้แล้ว ก็เป็น ยารา ของ โซตัส211 บาท นี่ครับ หนึ่ง ยาราของโซตัสนะนี่ครับ ตัวนี้จะช่วยเชื้อราแบบนี้ครับผม ถ้าแถวบ้านผมเขาขายกันอยู่ที่290 280นะครับแต่ผมได้มาราคา248 บาทก็ประหยัดไปเยอะอยู่ครับประหยัดไป 30-40 ก็เอาแล้วครับ1 2เป็นยาอะไรไปดูกันครับ ตัวนี้ราคา180 กว่าบาท180 กว่าบาทเป็นยาอะไร แกะออกมาครับ นี่ เป็นยากันเพลี้ย กันโทษได้ทุกอย่างนะเป็นยาน้ำนะครับเป็นยาน้ำเป็นยาน้ำไม่ใช่ผงนะ เป็นน้ำครับนี่มันไม่เป็นคราบยาไง เป็นยาน้ำ180 กว่าบาทนี่นะครับนี่ สองมาอะไรกันมาดูกันราคาเท่าไหร่อะ ราคา212 บาท น่าจะเป็นแคลเซียมโบรอนนะ น่าจะใช่เลย ปึ๊บ แคลเซียมโบรอนเปลี่ยนเป็นของ ค่ายนี้นะครับไอโซตัสไม่ต้องใช้แล้วโซตัสลูกมันใหญ่แล้วเปลี่ยนเป็นค่ายตัวนี้ดีกว่า เพิ่งใช้ครั้งแรกนะผมซื้อมา เพื่อนเขาแนะนำมาว่าลองใช้ตัวนี้ดูก็ลองซื้อมาดูครับ พี่ๆเขาแนะนำมาก็เชื่อเขาหน่อยครับ ธรรมดาผมจะใช้ของตัดตลอดนะก็ลองเปลี่ยนเป็นของเทพมั้ง แมมมอสครับแมมมอสนี่ แมมมอส สีขวดโคตรได้ครับสีเขียวเลยโคตรสวย นี่ แคลเซียมโบรอน สุดท้ายมาดูกันตัวนี้ราคา230 กว่าบาท มาดูกันครับ นะสำหรับคนงบน้อยนะผมก็สั่งทีละนิดทีละหน่อยทีละ พอเริ่มหมดแล้วก็สั่งพอเริ่มหมดแล้วก็สั่งนะครับ ไม่ต้องสั่งทีละแพ็คเพราะว่าไม่มีตังค์ครับ ก็สั่งทีละน้อยๆเรื่อยๆ แบบ โอ้โหมาอย่างดีเลยครับ ห่อมาอย่างดีเพราะว่ามันเป็นไงเพราะมันเป็นขวดแก้วไง อาบาเมกติน อาบาเมกติน ห่อมาโคตรดีเลย นับถือครับห่อมาดีจริง ไม่แตก1,000,000%แน่นอน ดีมากดีมากห่อมาดีมากๆ ห่อมาโคตรดีครับนี่ ยาเพี้ยไฟ ยาเพี้ยแป้งได้หมดนะครับตัวเนี้ย ของนกเงือกนกเงือกนี่ นกเงือก นี่ อิมาเมกตินนะอิมาเมกตินนะครับนี่ ไปดูกันนี่ผมสั่งมาก็ ประหยัดไป ก็หลายบาทไหมก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าดีกว่าไม่ลดอะไรเลยนะ นี่ครับ นี่ดูกัน4ตัว สั่งมารอบนี้4ตัวยาหนอนไม่ต้องซื้อ ยาหนอนผมยังมีอยู่อีก2ขวดไง นี่ครับผมก็ใช้ยาแค่นี้อีกยาหนอนตัวผมใช้1 2 3 4 5ตัวยาหนอน ด้วยบวกเป็นยาหนอนยาหนอนไม่ได้สั่งมารอบนี้เพราะยาหนอนมันยังมีอยู่ผมก็เลยไม่ได้สั่งผมสั่ง4ตัวนี้มา เนี่ยครับลูกจะเขียวสวยก็มียาแค่นี้ครับนี่1ยารา2กันเพี้ย3แคลเซียมบอรอน4อีบาเมกตินก็ใช้ ฉีดใบฉีดลูกได้นะฉีดลูกได้ตัวนี้ฉีดลูกได้ ก็ยาหนอนอีกตัวหนึ่ง ก็ถามว่าถ้าซื้อยกแพ็คกับทีละขวดแบบนี้อะไรดีกว่า ถ้ายกแพ็คก็มันจะถูกกว่านะ มันจะตกขวดถูกกว่า10 บาท10 กว่าบาทนี่แหละครับ แต่เรามีกำลังซื้อแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าวันรอบไหนซื้อยกลัง หรือยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูกัน ว่าใช้ยาตัวไหนบ้าง แต่ผมคิดว่านะสลับตัวหนอนหน่อยก็คงจะดียาหนอนอะสลับหน่อยปีละ อีกตัวหนึ่งอีกปีหนึ่งมาใช้อีกตัวหนึ่งมันจะไม่ดื้อยา ผมคิดว่านะใครคิดเหมือนผมบ้างก็คอมเมนต์มาว่า เปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดีหรือว่าใช้ตัวเดิมไปยาวๆหรือว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แต่ที่ผมฟังพี่ๆเขามาหลายๆคนนะ เขาบอกว่าเปลี่ยนปีละครั้งไปเลยไอ้ยาหนอนอะแต่ยาแคลเซียมแบบเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ เดี๋ยวอีกถ้าเป็นลูกไข่ไก่หรือไข่ห่านเนี่ยผมจะใช้แคลเซียมโบรอนของโซตัสฝาเหลือง แต่พี่เขาแนะนำมาบอกว่าถ้าลูกใหญ่ปุ๊บมาใช้ของแมมมอสนี่แหละ มันจะบำรุงดีกว่าผมก็เลยโอเคครับรอบนี้ลองใช้ดูเผื่อถ้าดีปุ๊บปีหน้าเราจะได้ซื้อมาใช้มั่งราคาก็ถูกกว่านะ ถูกกว่าของโซตัสมัน112 212 บาทขวดนี้แหละครับ ได้ส่วนลดด้วยแหละธรรมดาก็130-140นี่แหละแต่ผมได้ส่วนลดมา112 บาท อันนี้ก็มันแพงกว่าโซตัสเหมือนกัน อันนี้ของนกเงือกเนี่ยมัน230 กว่าบาท ก็มานี้ครับใครใช้ยาตัวไหนบ้างก็คอมเมนต์มาดู เผื่อจะคล้ายๆเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ ลอง สรรหากันดูว่าไม่ต้องใช้ยาเยอะมากมายอะไร พอเวลาเราฉีดเองเนี่ย ร่างกายเรานะ มันก็โทรมครับผมก็เลย หาตัวยาที่ไม่เหม็นมาก มันก็ต้องมีกลิ่นสักหน่อยเลยนะถ้าไม่มีกลิ่นปุ๊บเนี่ยมันจะ กันแมลงไม่ได้ผมก็เลยหาแบบ ไม่ต้องเหม็นเยอะแต่ว่าคุณภาพก็ได้อยู่ก็ ค้นหามา ก็ไม่ประมาณผมมาทำเองประมาณสัก4 ปีย่างกับปีที่4แล้วก็มาทำเองครับทำสวนทุเรียนเองเมื่อก่อนพ่อทำอยู่ ก็ได้อยู่ครับก็รับ ผลตอบแทนก็ได้เยอะอยู่ ก็ประมาณนี้ครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ